ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องจะแบบเก่า Channel X สามน้ำเงินนะโอเคมาวันนี้เราเปลี่ยนเกมมาเล่น Fortune Mouse เกม หนูนะครับหนูนำโชคมาเริ่มเลยแล้วทุนมาห้าร้อยก็ค่อนข้างที่เยอะ ในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบเก้านาทีน้ำเงินนะโอเคมาเริ่มกันเลยว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใดๆน้ำเงินนะก็ขอ bet สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนักไปเลยจ้ะ โอเค bet แปดเทอร์โบไป นะลองดูกันนะวันนี้ เกมหนูนี่ก็ อันนี้เป็นตระกูลบล็อกฟอร์จูนตั้งหลายก็ เป็นเกมที่จ่ายหนักนะ แล้วเกมพวกนี้เล่น bet ต่ำๆผมว่ามัน มันจะไม่ค่อย work อะไรอ่ะส่วนมากผมเล่นแบบ bet ที่หนักนะ หนักกว่าพวกอย่างเกมพวก combo ใส่ combo นี่พวกนั้นก็ อาจจะลด bet มาหน่อยแต่ถ้าเป็นเกมพวกมันตุ้มเดียวหน้ากระดานแบบประมาณนี้ก็ ผมว่าเดิน bet หนักก็จะเป็นอะไรที่ดีเพราะมันเป็นเกมที่จ่ายหนักนะ มา แล้วการจ่ายมันโอ้ยมาแล้วไง มันค่อนข้างที่จะตายตัวนะเพื่อนนะ แบบไม่มีแบบฟลุกแบบ แตกไปมาก แบบเวอร์เหมือนพวก เกมแมวเกม กิเลสอะไรประมาณนั้นนะ แต่นี่มันแบบเออ เราต้องจ่ายไว้ มันเป็นตุ้มใหญ่เป็นตุ้มใหญ่นะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะ ก็จะเป็นเกมอาศัยพวก bet หนักๆนะเพื่อนนะ เดี๋ยวใจเย็นก่อน ตอนแรกมาดูเชิงก่อนแล้วกันเนาะร้อยหกสิบบาทใหม่ครั้งหนึ่งดูทรงหน้าดีอยู่นะเพื่อนนะ เอามา ขนาดเดิน bet แปดนะเนี่ย เอาเรื่องไหม ได้เวลาเดิน bet แล้วล่ะ bet สิบไปเดินนิดเดียวหน่อยนะเพื่อนนะวันนี้ไม่เรียบอะไรมากมายไป ตัวห้าสิบกันไปยาวๆเพื่อน โอ้ยมาดีเลย อาจจะตายไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าว่าดูดิโอ้โหร้อยยี่สิบ มาอีกแล้วใหม่แล้วไม่เอ้ย หวานหวานครับผมมา โอ้โหมาบ่อยขนาดนี้ มันมาบ่อยขนาดนี้ก็เอา แจกไป อืมหวานหวานนะครับสามร้อยบาทนะครับ โอ้โหพอมาแล้วมาโหดเลย ขึ้นมาหนึ่งพันแล้วตอนนี้ อืมไหลยาวไปไหน ถ้ามันเล่นนะเออ เอาสิ สามสิบสามบาทนะครับตอนนี้ มา โอ้โหหวานหวานถั่วลิสง <laughs> ถั่วลิสงเป็นตัวที่จ่ายน้อยสุดนะเพื่อนนะ อ่ะวายมันก็ โอ้โหครบจบสูตรแล้วผม ถือได้น้อยอย่างน้อยก็ได้คนเนี้ยที่ ใช้ได้อะเออ เออแตกไปสิบหวาน สามสิบนุ่มๆนิ่มๆอ่า โอ้โหมัน มันไม่ใช่เกมกระหลงจงนะเพื่อนนะ ดูแตกจ่ายก็โอเคอะ แต่วันนี้รู้สึกว่าหนูเนี่ยเนี่ย มัน เห็นแล้วมันน่าเล่นมากว่ะ มีหน้าแตกหน้าอะไรแบบเออน่าสนใจอ่ะเพื่อน มา เก้าร้อยนะครับตอนนี้ เก้าร้อยสามสิบเก้าร้อยสามบาทอะเฮ้ยสามบาทจริง <laughs> เมื่อกี้เห็นล้นเลยสิบสามบาทแล้วก็บอกมา มา โอ้จ่ายดีเนาะ ไม่ใช่ว่าจ่ายดีนะมันแตกแบบค่อนข้างที่จะบ่อย ประมาณนี้ทรงประมาณนี้ผมว่ามันมันโอเคนะน่าจะเราจะเล่นน่ะ เดี๋ยวผมขอไปสักหน่อยว่าค่อยเพิ่มเบ็ด ยังไม่อยากรีบร้อนอะไรนะ มา อยู่ที่เก้าร้อยนะครับเก้าร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับตอนนี้ ลงจากพันนะ โอเคทุนเราห้าร้อย เดี๋ยวหน่อยค่อยเพิ่มเบ็ด ดูมาก่อน กลัวมันจะเกลือไปยาวอะดิเออกลัวมันจ่ายน้อยๆแบบนี้ไปยาวอะถ้าเป็นแบบนี้ก็โอ้โหมันก็ไม่ได้อะ กลัวมันดูดนั่นดี ยิ่งเกมพวก ประมาณนี้เกมหนูเกมวัวเกมเสือเนี่ย และอันใหม่ก็เกมกระต่ายอ่ะ <laughs> เป็นเกมแบบ แนวเดียวกันนะฟอร์จูนทั้งหลายเราเลย อย่าให้ได้ดูดนะถ้าดูดดูดหนักเลย แบบยี่สิบลองดูดีกว่านะเพื่อน แปดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับตอนนี้ ได้มีขึ้นมาเก้าร้อยแล้วบอกมาอ้าวเปลี่ยนเบ็ดปึ๊บก็ส่งดีปั๊บ ยังไง มันก็ต้องมีจ่ายชนงามๆมากแล้วแหละ ไม่โดดนานนะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหหลอกอีกแล้ว โอ้ย เต้าหนูไม่ใส่ไม่ดีโอ้หลอกดีใช่ไหม เฮ้ยไว้ อย่างสวยนะเป็นตัวแมงไง น่าจะเยอะอยู่ นะ ถุงเงินไหมครับมา ได้น้อยแล้วก็ดีกว่าไม่ได้เนาะ รอบนี้ห้าร้อยนะครับตอนนี้อ๋อแตก เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่สี่ร้อย โอ้โหรู้สึกว่าวนเวียนอยู่ที่เก้าร้อยนี้มาสักพักใหญ่นะ มาออโต้สามสิบดูแล้วกันเนาะ อืม เอ้ยโอ้ยหลอกดีจ้าด เกินไปอาจารย์ โอ้ มันจะหลอกดีเลยขนาดนี้เนี่ย เจ็ดร้อยครับลงที่เจ็ดร้อยนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจว่าเป็นเป็นยี่สิบมันก็ค่อนข้างที่จะดูดแบบหนักไง แต่ใหญ่มันได้จ่ายมันจ่ายเหมือนดอกเมื่อกี้สี่ร้อยเออ คุ้มอยู่ คุ้มค่ากับความเสี่ยงนี่ไง สี่ร้อยมีอีกหน่อๆตัวแพงด้วย เหรียญหนู หรือว่าเรียกว่าสเก็ตตู้ก็ได้ <laughs> เรียกไปทั่วเอาได้วีละ อืม เหรียญหนูของพี่เอามาแล้วไง สี่ร้อยนอๆก็นี่พันสามแล้วครับผม เออให้มันได้แบบนี้วะ แต่ auto รู้สึกว่าจ่ายดีมากเลย จ่ายเอาจ่ายเอาเนี่ย เอามา สิบสามรอบสุดท้ายแล้วออกมา แล้วสิบรอบ <laughs> ดูทรงก็ไม่พ้นลงที่เก้าร้อยละ อันนั้นอ้าวขึ้นไป สองร้อยสี่สิบมาน่าไม่เยอะแต่ก็โอเค โอ้ยตัวแพงวายวายวายโคตรแพงน้ำเพื่อนเลย โอ้โหวายใหญ่วายในคู่กันโอ้ยสองพันหก โอ้โห ระดับซูเปอร์ สองพันหกขึ้นมาสามพันเจ็ดเพิ่ม bet แล้วที่ครับผมเราอะไรว่า auto ขอ auto อีกสักทีหนึ่ง มา รู้สึกว่ากด auto แล้วมัน work อะผมว่า จ่ายมาโหดดีอะ โอ้ยเป็นห้าสิบดูหนักกันด้วย เหลือสิบก็รอบมาเพื่อนนะ ทำไม auto นี้ไม่จ่ายวะ เฮ้ยโอ้มาละมาละโอ้โหโดดซะด้วย โดดซะด้วยคอยได้ตรงแพงเหมือนกันทุกช่องนะ เหมือนกันทุกช่องเทินตัวแพงตัวแพงมาแล้ว หวานหวานเพื่อนๆโอ้โห bet ห้าสิบห้าพันเลยเหรอโอ้สุดจริง ขึ้นมาเจ็ดพันเก้าเพื่อนๆมา เอาหมด auto นี้เราพอดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่โลภโอ้โหโคตรกำไร โคตรเดือด top form สุดๆนะ วันนี้ก็โอ้โหแตก bet ห้าสิบถือว่า สุดจริงไงเออเพราะว่าน่าจะเป็น ผลมาจาก auto ก็มีผลนะ เพราะมันไม่จ่ายเลยเหมือนรอบแรกมันจ่ายเรื่อยๆแต่ว่ารอบนี้ก็โอ้โหตู้เมียวรู้เรื่อง อ่ะสำหรับนี้ก็ขอพอไปกับยอดนี้แล้วกันนะ เจ็ดพันกว่านะเมื่อนะไว้เจอกันในโอกาสหน้ากับเกมอะไรไว้ลุ้นกันสำหรับนี้อร่อยคงขอตัวลาไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ